พลาสติก
ตัวนี้ฉันได้ของแท้
อย่างตามตัวซื้อของ
อันนี้ของปลอมแต่ไม่เป็นไรก็ใช้ได้ อันนี้ทอฟฟี่ทอฟฟี่ฟันแหลมปี้เลย เออ สั่งมาจากกล่องนี้ นี่ มีที่ห้อยด้วย ซึ่งก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ นี่ เพื่อนเพื่อนมีอยู่นะเป็นรุ่นสีชมพูนะ
มันจะแกะนั่นหรอ
อันนี้ได้ทอฟฟี่มา
มันแน่แม่คือเธอทายของแม่ด้วยไง
ก็โชคดีนะ แม่ซื้อ แม่รู้ด้วยเหรอว่าหนูชอบทอฟฟี่อ่ะ
เป็ด เป็ด ไม่ยินเนี่ยพูดเลย
เอานี้ออกก่อน อันนี้เป็นเชือก อ๋อ ซึ่งมีเชือกอยู่นะ เชือกขาวๆตรงนี้นะ ก็กลัวว่ามันจะเป็นอันที่มัน
ว่าแม่ขอลายนิ้วมือหน่อย
อ๋อ
ทำไมต้องใช้ลายมือ
นิ้วโป้ง
เช็คลายนิ้วมือของหนูว่าเป็นไงหรอ
อืมไว้เข้าเครื่อง
ทำไมต้องใช้ รหัสด้วยลูก
เป็นบังคับให้ใช้ก็ต้องใช้ ไม่เสร็จ ไม่ต้องเก่งดินิ้ว
อืม
เข้าก็เข้าได้ทุกคน
เมื่อกี้หยุดกดไว้แป๊บนึง ลาก่อน เดี๋ยวเจอกัน คลิปหน้า
มันแดงๆ